เอาเลยนะนั้นก่อนเริ่มคุยนะพี่บอกก่อนนะครับ ไม่มีแซะไม่มีแทรก แล้วถ้าหากยังใครมีพฤติกรรมดังกล่าวนะแล้วอย่าหาว่าพี่ใจร้ายแล้วกันนะถือว่าคุยกันก่อนเริ่มนะครับ อ่ะทีนี้ LK Lady เป็นคนมาแจ้งพี่ก่อนแล้วเป็นคนเล่าก่อนครับ
พอเลยหนูเล่า
หนู แป๊บนึง ครับ
โทษพี่โจ
ครับ อันนี้ได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับได้ยิน
ประมาณว่าตอนแรกหนูจะไปขี่รถไปกะหลัดกลางจะไป เอ เอฟ เค แล้ว แล้วคือหนูก็ไปเจอพี่ผู้ชายคน พี่มีพี่ผู้ชายก่อนขี่รถมาถามแบบพยายาม ถามถามหนูว่าเออเนี่ยอยู่แก๊งไหนอะไรยังไงแต่หนูก็ไม่ได้สนใจอะไรอย่างงี้แบบว่าหนูก็ว่าเออถ้าพี่ไม่บอกหนูก็ไม่บอกอะไรเงี้ยถ้าเขาไม่ลงมาหนูก็ไม่เชื่ออะไรอย่างงี้ปุ๊บหนูก็เลยเดินไป หนูก็ไม่ได้คุยกับเขาต่อปุ๊บมีผู้หญิงคนนึงเดินมาครับเขา แบบเหมือนแบบเป็นผู้แบบแต่งตัวเป็นผู้เล่นใหม่อะไรเงี้ย หนูก็เลย เขาขอแลกไอติมแล้วก็เขาก็บอกว่าเขาเพิ่งมาใหม่แบบ ก็คุยกันไปคุยกันมาเขาก็บอกว่าเออให้หนูแบบไปส่งร้านแต่งตัวหน่อยเขาจะแต่งตัวอะไรเงี้ยครับ พอหนูไปส่งปุ๊บหนูก็เขาก็ถามหนูว่าเออมันฟาร์มยังไงอยู่แก๊งอะไรหรอพี่อยู่แก๊งเล่นแก๊งปะเนี่ยอะไรเงี้ยหนูก็ตอบไปว่าแบบ เออบอกไม่ได้อะไรอย่างงี้แล้วเขาก็ถามหนู ถามหนูแบบเชิงผู้เล่นใหม่อ่ะหนูก็เลยคิดว่าเขาเป็นผู้เล่นใหม่ ปุ๊บ พอไปถึงร้านเสื้อผ้า เขาเขาเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วหนูก็ว่าเออพี่ถ้าอยากเข้าแก๊งหนูแบบ ลองไปคุยกับหัวแก๊งไหมเขาก็ถามว่าแบบส่งของเยอะไหมหนูก็บอกไม่อะไรเงี้ยครับ ไม่น่าเยอะอะไรอย่างงี้ก็ไม่เยอะนะแล้วคราวนี้เขาก็เข้าไปเปลี่ยนชุดออกมาก็หนูก็เห็นแบบหน้าร้านก็แบบดีเอ็มเอชก็มาเต็มเลยครับแล้วก็ พี่ในร้านก็เปลี่ยนชุด ดี เอ็ม เอช ออกมาแล้วก็คราวนั้นเขาพยายามแบบคุยกับหนูพยายามแบบ อันนี้กับหนูแต่ว่าหนูกำลังจะไปปุ๊บหนูขึ้นรถปุ๊บเขาก็ขึ้นรถหนูมา ปุ๊บหนูก็เลยขี่ออกมาไปที่กะหลัดกลางเหมือนเดิมแล้วเขาถามว่าหนูจะไปไหนทำอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ ตอบเขาไปคุยไปคุยมา เขาก็บอกว่าเขาไม่ให้หนูไปเพราะว่าแบบ คุยยังไม่จบถ้าไปอ่ะเดี๋ยวแทงแน่เขาพูดเงี้ยครับ หนูก็เลยหนูก็เลยไม่ไป หนูก็เลยยืนให้เขาคุยคุยต่อแล้วเขาก็คุยถามเรื่องแบบเกี่ยวกับแก๊งเป็นยังไงแต่แบบแก๊งเมื่อไหร่จะอันนี้อันนู้นอันนี้ก็ถามไปหมดอะครับจนมีแก๊ง lk เข้ามา เขาก็เหมือนเขาจะมีธุระคุยกับหนูปุ๊บพอเขามาปุ๊บเขาก็พอุ้มหนูออกไปแบบเออขอคุยธุระแป๊บนึงเขาก็อุ้มหนูออกไปแล้วคราวนี้เขาก็กำลังจะคุยแล้วก็แบบว่า
มาแล้ว
ดี เอ็ม พี ก็วิ่งไปบอกว่าเออยังไม่จบเลยอะไรเงี้ยแล้วมันก็เกิดการปะทะขึ้นนะแบบพี่เขาก็เหมือนกับแบบอยู่ดีแบบมันก็เกิดโอ้ยหนูไม่รู้จะพูดไงแล้วก็เขาก็แทงครับ
เดี๋ยวพูดให้ก็ได้ครับ ก็คือ LK ชายแทง ดี เอ็ม เอช Lady
ครับแล้วคราวนั้นเหมือนกับว่า LK ชายเขาพูดว่าแบบเออเหมือนแบบว่าเป็นน้ำเสียงล้อหลอกอะไรพวกนี้แหละครับพอคราวนั้นปุ๊บจบปุ๊บหนูก็เลยแบบฟังเขาพูดไปพูดมาเขาก็ถามหนูหนูก็เลยแบบหนูก็เลยแบบไม่ได้ตอบไม่ได้พูดอะไรหนูก็เงียบครับเงียบไปแล้วคราวนี้ปุ๊บคือพี่พี่หนูก็บอกว่าถ้าไม่ไหวก็เดินออกมาเลยอะไรงี้หนูก็เลยวิ่งออกไปครับแล้วหนูเปิดโทรศัพท์ติดมือไว้ปุ๊บหนูก็วิ่งออกไปปุ๊บ คราวนั้นเหมือนแบบเขาแทงอะครับแต่ว่าภาพหนูไม่เห็นว่าสวนนะครับแต่ว่าคือเขาแทงหนูแล้วเขาก็บอกว่านี่สวนแล้วมันสวนแล้วอะไรเงี้ยครับใช่ครับแต่ว่าหนูภาพหนูไม่เห็นสวนเลยครับแบบว่าโทรศัพท์มันอยู่ในมือแล้วก็เขาก็ลูปหน้าโรงพยาบาลต่อครับประมาณนี้ครับ
ก็คือเขาต่อยหมัดหนึ่งก็เลยเริ่มแทงเลยถูกไหม
ไม่เขาแทงหนูก่อนครับ
แทงก่อน
ใช่แล้วหนูก็เหมือนแบบมันหนูไม่รู้ว่าเขาบอกว่าหนูสวนแต่ว่าหนูไม่เห็นภาพหนูสวนอะ
ไม่ อ่ะไม่เป็นไรอ่ะทีนี้ก็คือแทงก่อนต่อยเออไม่เป็นไรอ่ะฝั่งดีเพตาแล้ว
ก็ที่ถ้าที่เขาเล่ามาก็ถูกหมดเลย แต่ว่าอาจจะแก้นิดนึงตรงตอนที่เขาบอกว่ามีคนมาอุ้มเขาจะไปคุยธุระคือตอนนั้นพวกหนูก็คือทำอย่างนี้กันทุกคนเลยแล้วก็เขาก็เดินเข้ามาเฉยๆอยู่ตอนแรกอะใส่ชุดแบบประชาชน แล้วก็มายืนฟังสักพักก็กดใส่เกราะครับ แล้วก็เข้ามายืนใกล้ๆ แล้วก็อุ้มไปเลย ไม่มีคำพูดอะไรทั้งนั้นที่ว่าแบบขอคุยแป๊บนึงนะหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เขาเล่ามา แล้วทีนี้หนูก็เดินไปบอกพี่เขาว่าเหมือนเดิมนะคะ บอกว่าพี่ครับเอาเอาน้องเอาเอาไปไหน เพราะว่ายังคุย
นะ
story ไม่จบ
ไอเปอร์มันบอกไปนอนแล้วไม่ใช่เหรอ
คือแก๊งหญิงกับแก๊งหญิงกำลังคุยกันอยู่ แล้วเขาก็บอกว่า
พี่ซับก็หนูเห็น
เออก็แบบเหมือนเขาจะแบบ
ก็เลยหนูมาไง
คุยอะไรอะครับ อะไรประมาณนั้นหนูก็บอกว่า ก็กำลังคุยกันอยู่ไงคะ อะไรประมาณนี้แบบเรื่องของผู้หญิงกับผู้หญิง แล้วทีนี้หนูก็ไม่ไม่รู้นะ อย่างที่พี่ก๊อฟบอกอะก็ร้อยหูคนฟังอะเขาก็บอกว่าน้ำเสียงล้อหลอกแล้วเขาก็เลยแทงเพื่อนหนู แล้วหนูก็บอกน้องว่าไม่ต้องสวนนะ แล้วหนูก็ก็อธิบายกับเขาไปอีกรอบหนึ่งอะว่า ก็คือกำลังคุย story กันอยู่แบบว่าไม่เคลียร์แผลเก่าอะไรประมาณเนี้ย แล้วเขาก็ยอมหยุดให้ไม่ได้ไม่ได้พูดอะไรต่อ อ๋อเหมือนเขาจะขอคุยต่ออีกรอบนึง แต่หนูก็ก็คือคุยกับน้องคนนี้ต่อ ก็ตรงนะคะ ก็คือเขาก็วิ่งออกไปเหมือนแบบว่า เหมือนจะเห็นเขาบอกว่าเขาจะไปเข้า เอ เอฟ เค อะไรอย่างเงี้ยเหมือนจะหนีไปเข้า เอ เอฟ เค หรือเปล่าอะไรไม่รู้น้องหนูก็แบบวิ่งตามไปวิ่งตามไปเหมือนกันจะไปต่อยอะไรอย่างงี้แต่ตอนนั้นถ้าเกิดแทงแล้วเขาก็ต้องตายแล้วสิแต่ว่าเขาต่อยสวนมาก่อนภาพหนูก็เห็นต่อยนะแล้วก็ไม่ได้มีโทรศัพท์ด้วยก็ส่งให้ไปแล้วก็ตามนั้นแหละครับ
ทีนี้เอา
อย่างอย่างที่บอกอย่างที่เขาเล่ามาเอาพูดตรงมันก็มันก็คือการเหลี่ยมเอ่อเหลี่ยมการซื้อ story อะเนาะของใครของมันมีวิธีต่างกันไปแล้วก็เวลาตอนเขามาซื้อรี่พวกหนูตอนที่รามาพินก็สนุกดีนะเขาก็มีความสุขกันดีอันนี้มันก็แค่เหมือนเป็นการซื้อ story เหมือนกัน
อ่ะเอองั้นพี่ไม่ได้พูดถึงครับเอามาคุยกันตรงนี้ต่อทีเนี้ยเอาประเด็นนี้ก่อนเราแทงเขาเนื่องจากอะไรก่อนที่เขาจะลั่นอ่ะขอถามหน่อยอย่าพี่อยากรู้
อ๋อก็ ก็น้ำเสียงเขาก็ล้อหลอกเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาคุยกับพวกหนูที่กลาดกลางนะไม่ใช่ว่าแบบไม่พูดอะไรเลย เขาก็บอกว่าเออไปไปเรียกหัวหัวมาคุยได้ไหมคะพอดีแบบหนูเป็นปลายแถวอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่พร้อมคุยไม่ตัดสินใจไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็หนูว่ามันล็อกก็ล้อหลอกอะสำหรับหนูหนูก็เลยแบบยืนเถียงกับเขายังพูดไม่จบครับใช่หนูก็ก็เลยยืนเถียงกับเขาน้องหนูก็แบบยืนด่า
หนู หนู
นี่ถ้าจบตอนเนี้ยหนูถามไปดิว่าถ้าไม่ถ้าถ้าเสียงล้อหลอกอะทำไมไม่แทงตั้งแต่ตอนน้ำเสียงล้อหลอกแทงทำไมตอนที่น้องวิ่งไปแล้วอะ
กับเขาตั้งนานเลยครับกว่าเขาจะเงียบไป แล้วก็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 ถือถืออย่างนี้ด้วยครับ แล้วเขาก็บอกว่าเออแบบเขาเขาไม่ว่างที่จะคุยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าให้ไปตามคนอื่นไหมหนูก็ตอนแรกก็ให้เขาวอลเรียกเพื่อนแล้วนะคะก็ไม่ไม่ได้เห็นเรียกใครมาเลยครับก็ที่แทงก็เพราะว่าเขาล้อหลอกกันแหละเพราะบอกเขาบอกว่าให้ไปตามหัวแก๊งมาเพราะว่าเขาเป็นปลายแถวเขาตัดสินใจไม่ได้เขาพูดอย่างเงี้ย
หนูขอแย้งครับ
แต่
อ่ะ
ก็
แต่ตอนแต่ตอนที่เขาคุยกับหนูอ่ะเขาไม่ได้ยกกล้องอย่างนี้นะแต่พวกหนูยก
ใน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 เมื่อในเมื่อเรามีหลักฐานเราถ่ายกล้องพี่ขอด้วยไหม
ได้ครับได้แต่ว่าหนูส่งแต่ประเด็นน่ะหนูส่งไปในนี้ไปแล้วไง
ขอดูหน่อย
เอฟ สิบสอง อ่ะที่เขาต่อยมา
ไม่ไม่ไม่ถึงว่าพี่อยากเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดอ่ะนึกออกปะ
ได้ครับเดี๋ยวหนูต้องออกไปอัดอัดมาของหนูมันเป็นแบบ real time ครับ
เข้าใจครับ ทีเนี้ย LK ผู้ชายไปเอามาตัวเอาตัวมาด้วยนั่งอยู่อะ
ว่าไงครับว่า
พี่ก๊อฟระหว่างรอหนูขอคุยกับน้องอีกสักแป๊บได้ไหมคะ พี่ก๊อฟอยู่ไหม พี่พี่ได้ยินเสียงหนูป่ะพี่หอม
มาเลยมาเลย
ได้ยินแต่เบาลองเปิดเป็น normal ดูดิ
normal แล้ว
เฮ้ยระหว่างรอไม่เห็นต้องขออนุญาตเลย
พี่หอมยืนอยู่นี่นะเผื่อเขาพูดอะไร เรียนมานี่มาเรียน จะพูดแบบนั้นจริงไหม
ไม่
หนูหนูได้ไปพูดไหมว่าหนูไปแถวอะไรอะ
ไม่เขาบอกว่าหนูเป็นปลายแถวใช่ไหมเขาเป็นคนถาม แล้วหนูก็บอกว่า
อ๋อ
ครับหนูก็พูดงี้
อืม
หนูก็ตอบแค่ครับครับครับแล้วก็มีเขา
หนูไม่ได้เป็นหนูไม่ได้เป็นคนพูดใช่ไหมว่าหนูแบบหนูไปแถวไปเรียกคนที่แบบ
หนูไม่ได้บอกหนูเขาบอกว่างั้นก็ไปเรียกนะแบบหนูก็บอกว่างั้นพี่แบบอ่ะเรื่องพวกนี้พี่ต้องไปคุยกับหัวหัวครับหนูไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจ
หนูแบบ
แล้วเขาก็บอกว่า ก็ไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจดิก็เป็นพวกปลายแถวใช่ปะแล้วหนูว่าใช่ครับ หนูพูดงี้
อืม มีอะไรอีกไหมที่เป็นรายละเอียดที่พี่ยังไม่รู้
ก็มีคุยเรื่องพวกนี้แล้วเขาก็ถามหนูก็ตอบดีๆครับครับครับอะเกือบครับเกือบทุกอย่างอะ
อืมไม่มีอะไรหรอก พี่หอมตรงนั้นมันไม่ใช่นะพี่เขาเป็นคนพูดให้น้องเองอะเรื่องปลายแถวอะ
อ่ะๆก็เดี๋ยวรอน้องแย้งแล้วถ้าเขาบอกว่าเขามีหลักฐานก็นั่นแหละเดี๋ยวให้หลักฐานของเขามัดตัวเขาเองแค่นั้นเองถ้าเรามั่นใจอ่ะมันไม่มีอะไรเลย ให้เขาเก็บหลักฐานตรงนั้นไว้แล้วถ้ามันเป็นหลักฐานที่เอาไว้ล้อหลอกสุดท้ายเขาต้องมีอยู่แล้วถ้าไม่มีก็คือนั่นแหละ ปากตอแหละ
ฮัลโหลเควสไอ้มาวินอยู่ไหนวะ
แท็กซี่เหรอ
เป็นไงล่ะสตอรี่ตีสองไม่ได้นอน
พี่ที่
โซลินได้พูดเหรอพี่แชทโซลินพูดเหรอ หลายปุ๊บนะโซลินไม่ได้แล้วหรอกนะบัดเดียวเขาไม่เรียกสวนปลายแถวนี่หนูไม่ได้พูดนะว่าหนูเป็นปลายแถวอะไม่ได้โดนอย่าคิดมากเขาไม่ให้เล่นหรอก คนมันจะเอานะนานนะ หลายปุ๊บนะโซลิน โซลินทำอะไรก็ผิดอะจริงนะผมไม่อยากเล่นแล้วออกมาแล้ว
แป๊บนึงพี่ก๊อฟแป๊บนึงนะครับ มันแคสอยู่
ถ้าหนูได้เล่นล่ะ
หน้าหนูหายแก่ไหมอะถ้าหนู
ถ้าหนูได้เล่นล่ะ ทำไมอะไรก็หนูอ่ะไม่เข้าใจอ่ะ
ไม่ไม่แก่นะพี่เก่ง
หนูเหนื่อยแล้ว
แล้วผมที่ทำงานสิบโมงเช้านั้น
ไปนอนก่อนก็ได้ หนูมีไปส่งยาย
หนูทำงานแปดโมง
หนูมีไปส่งยาย ซื้อกับข้าวตอนหกโมงเช้ากะตอนเช้าปิดเจ็ดโมง
ไอยูทำงานกี่ชั่วโมง ไอยูไอยูปะวะไอยูหรือไอเปอร์วะไอยู
ฮะ เปอร์ เปอร์เปอร์ทำงานสิบสองชั่วโมง
ไอเปอร์ไอเปอร์ทำงาน สิบสองชั่วโมงอ๋อเลิกกี่โมง
เลิกทุ่มครึ่งพรุ่งเนี้ย
เลิกสาม ทุ่มหนึ่งเหมือนกันนี่หว่า เออพี่ใครไปก่อนก็คือไม่รักแกง
ก็แคท
ไอ้เหี้ยเน็ตเกาหลีไม่ดีเลยว่ะควยแคสแน่เลยอะ อ้ออ้ออ้อ
อ่าพี่หอม
อย่าทำ
พอได้พอได้ อมเข้าไปดิ
ผิดที่มันเป็นฉันเพราะว่ามันเป็น
มึงข้ามเลย อืม
ฉัน โต้รุ่งน่าจะได้โต้จริงละ
เอาไปตีปืน ติดติดเอ้ยเอมาอีกเก็บมา
จบที่เราเบาที่สุด บายโซลินฮานาน
ครับผมใครเรียกครับผม
พี่ก๊อฟน้องมาแล้วพี่
รอก่อนผมรอจบเรื่องเนี้ย
พี่ก๊อฟมาแชทเลยส่งมาแล้ว
ขอดูแป๊บ
ผิดทุกอย่าง ทุกอย่างที่เป็นหนูอะ หนูเหนื่อย มันเป็นเกมที่ทำให้สุขภาพจิตหนูแย่มากเลยนะเอาจริง ตอนที่มีพี่อะตอนเรื่องพี่ตีไม่เท่าไหร่นะตอนที่คอมเมนต์อะตอบกลับเรื่องหนูอะไม่เท่าไหร่นะแต่ว่า เรื่องเนี้ยหนักสุดแหละ เรื่องเคยพยายามมาซื้อเรื่องแบบนี้ พอมาเจอแบบคอมเมนต์เด็กสามขวบอะพี่ตีอะอันนั้นก็ว่าแบบเออแย่แหละแต่มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นไงมันก็แบบปล่อยผ่านได้แต่เนี้ยคือมันเกินอะ มันกระทบไงมันกระทบกับการเล่นของเราทุกอย่างเลย แล้วก็คือประเด็นคือหนูโกไงหนูเป็นคนโกถ้าจะ ไม่ให้หนูโกอะ พี่แชทก็ไม่ได้ดูหนู ถูกปะ ไม่รู้น้ำตาจะไหล อั้นๆไว้อยู่ ฉันจะไม่เสียน้ำตาให้เกมส้มเนี่ยคำนี้มันตึงใจ
พี่แพท พี่แพท
ว่าว่าว่า พี่เปิ้ลได้ยินหนูปะ
ได้ยินไม่มีอะไรพี่ไม่มีอะไร
ได้ยิน
อ๋อ
แล้ว
อ๋ออ๋อมีการเช็คเป็น feel เช็คเนาะ
ถ้ามีหนักๆเปิดสติกเกอร์เลยครับ สติกเกอร์อะไรอ่ะ สติกเกอร์อะไรวะ เปิดทำไมกูโดนกลัวนี่ใช่นี่ ปิดแน่ story อ่ะ ไม่งั้นอะไม่ได้เล่น story ดีๆแน่ ขึ้นเต็มจออ่ะ หนูรู้สึกแบบขอบคุณพี่ๆเนี่ยที่อยู่ตรงเนี้ย ที่แบบถึงเขาถึงแบบที่ทุกคนเห็นว่าเขาไม่ได้มาแบบหาหนูอะแต่แบบคือเขาพยายามหาทางช่วยอื่นที่มันดีกว่าการมาหาแล้วมาโดนลูปด้วยกันอะเข้าใจปะมันมีวิธีอื่นอีกเยอะอะ
เดี๋ยวใครปรับวงไมค์อะไรปรับ whisper ให้พี่หน่อยนะเดี๋ยวพอตอนคุยจริงๆพี่ขอเงียบ ถ้าพี่ไม่ได้บอกให้พูดไม่ต้องพูดนะถ้าพี่บอกให้โซลินพูดในจุดๆนั้นโซลินต้องพูดในสิ่งที่มันเกิดขึ้นและพูดให้เหมือนกับสิ่งที่หนูพูดกับพี่นะเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
พูดถ้าหนูพูดว่าสิ่งที่หนูพูดไปเป็นความจริงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หนูพูดไปให้สุดเลยว่ามันเป็นแบบที่หนูพูด
ได้ครับ
แต่ ใช้น้ำเสียงและบริบทในการพูดให้ถูกด้วยเข้าใจไหม
เข้าใจครับ แล้วคือเนี่ยเขาก็อยู่กับหนูตลอดเขาอยู่กับหนูนะหาวิธีช่วยหนูแบบหนูโดนลุมเนี้ยเขาก็มาหาสภามาคุยแบบทางเขาช่วยหนูทุกอย่างเลยแบบเขารอซับหนูตลอด แบบไม่ได้แบบทิ้งเหมือนที่ใครเขาพูดหรือแบบ เหมือนที่พี่แชทคอมเมนต์กันน่ะหนูไม่ชอบเลยที่แบบคอมเมนต์แบบเออแก๊งไปไหนปล่อยเราโดนลุมคนเดียวเหรอเขาแค่หาวิธีอื่นที่ทำให้เรารอดได้มากกว่าแล้วแบบมีวิธีอื่นที่แก้ไขได้ดีกว่าการหนีอ่ะ
อ่ะ ดู
อืม
ดูเสร็จหมดละแป๊บนึงนะพี่ขอดูอีกรอบเอาให้ชัวร์
อันนี้หนูแค่อยากให้พี่เข้าใจตรงนี้ก่อน
มา เอาเทียเรื่อง เอาเรื่องนี้ก่อน เรื่อง น้ำเสียงอะ พี่ว่าหาพี่นะไม่มีอะไรเลยไอ้ไอ้จังหวะที่เราเซลฟี่ตัวเองนะ เอาแค่จังหวะนั้นนะจังหวะอื่นพี่ไม่เห็นเพราะไม่มีคลิปไหมดูพี่ดูแค่จังหวะเซลฟี่อย่างเดียว ที่บอกว่าใช่เขาไม่ได้เป็นหัวแก๊งไอ้ไม่เป็นหัวแก๊งไม่ได้เป็นอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าเฉยๆนะพี่ไม่มีอะไรนะ อันนี้ไว้ก่อนส่วน บนรถพี่ไม่ดูนะครับอย่างที่บอกบนรถไม่ดูไม่รู้ไม่รู้คุยอะไรกันนะพี่พี่เห็นบนรถพี่ลงพี่ออกเลยไม่ได้ดูส่วนในช็อตผู้ชายอ่ะเดี๋ยวผู้ชายเดี๋ยวเคลียร์ต่อนะครับส่วนในเรื่องหมัดเดียวนะหมัดเดียวเรารู้กันอยู่แล้วครับว่านับลั่น อันนี้เรารู้กันไม่รู้จะรู้กันยังไงแล้วเนาะดังนั้นเรื่องนี้ไม่ต้องมานั่งเถียงกับพี่นะครับ เรารู้กันอยู่กับใจว่าหมัดเดียวแต่พี่มันนับลั่นถ้า มันลั่นบ่อยๆในอีกเรื่องหนึ่งนะ เพราะว่าเริ่มเริ่มเรื่องเราไปแทงเขานะครับอย่าลืม เราไปได้แทงเขานะ แล้วเขาจะเก็บโทรศัพท์ในพี่ไม่ทราบนะครับแต่ถ้าหมัดเดียวไงก็เรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่มีผลต่อ story อยู่แล้วหมัดเดียวเนาะ อาทีนี้ครับ
ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เรื่อง Diamond Head กับ LK Lady พี่พูดอย่างนี้นะครับว่าในกรณีซื้อเรื่องเนี่ยพี่ไม่เคยปิดกั้นการซื้อเรื่องนะครับ แล้วก็การซื้อเรื่องก็ดำเนินกันปกติ แต่การลงไม้ลงมือก่อนที่ story ชัดเจนอันนี้พี่เตือนครั้งหนึ่งที่หนึ่งนะครับเราจะไม่ลงไม้ลงมือก่อนที่ story มันชัดเจนนะครับ หากกรณีถ้าบอกว่าน้ำเสียงล้อหลอกอะไรต่างๆนานาพี่พูดตรงๆเลยนะครับ หูคนหาเรื่องไงก็หาเรื่องดังนั้นพี่จะฟังแต่หูพี่เป็นหลักนะครับ เพราะถ้าหูพี่ฟังแล้วไม่ได้เรื่องก็ไม่ได้เรื่องนะแต่ถ้าฟังได้เรื่องก็ได้เรื่องอันนี้เรียนให้ทราบตรงกันนะครับ อ่าทีเนี้ยปัญหาเนี่ยพี่ว่าน่าจะอยู่กับ LK ผู้ชายแล้ว ว่า เราไปเอี่ยวกับตรงนั้นได้ยังไงนะในในกรณีที่เดินไปเอาออกเดินเดินไปเอาออกหรืออะไรต่างๆนานาพี่ก็ยังมองว่า มันก็ทำได้ไหมทำได้แต่ก็ไม่สมควรเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ อ่ะทีนี้ของ LK Lady พี่ว่าเราก็ลองไปไต่ตองดูกันนะครับกับการซื้อเรื่องแบบนี้ว่าถ้าเรายังอยากอยู่ในที่มันสบายกว่านี้พี่ว่าต้องเตรียมตัวแล้วแหละ มันอย่างน้อยให้เป็นเรื่องใน story น่าจะสนุกกว่าตอนนี้อันนี้อันนี้เรื่องแรกที่จะฝากนะครับส่วน Diamond Head การซื้อเรื่องพี่บอกแล้วพี่ไม่ปิดกั้นแต่พี่ว่าเราไม่ควรลงไม้ลงมือก่อนที่จะมีเหตุเราที่ชัดเจนนะครับดังนั้นพี่จะเตือน Diamond Head Lady ครั้งที่หนึ่งถ้าครั้งที่สองมาพี่บทลงโทษนะครับตามนี้อ่าโอเคแต่ LK Lady ถอยเลยครับแล้วก็ LK มาต่อ ทีนี้เอาขอคนอยู่เหตุการณ์ทั้งหมดนะครับ ทีนี้พี่เห็นแน่ๆคือไอเลหนึ่งแน่นอนที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อกี้มีใครอยู่เหตุการณ์ขอให้ครบ
มาออกมามาออกมาให้เขายืนแทน
คนแทงเนี่ยน่าจะเป็นเลถูกไหม
ใช่ครับพี่ผมเองครับ
อ่า คือต้องต้องแจ้งก่อนนะครับ ว่า
จะไปก็รีบไปใครจะออกจากจุดนี้รีบออกไปทันที
เรื่องเนี้ยพี่คุยกับสองรอบแล้วนะ คือเรื่องรอบรอบแรกไก่โจรอบสองมาคุยเรื่องนี้ไก่ซับ
หนู หนูอยู่ในเหตุการณ์อะพี่
พี่ไม่รู้หรอกนะว่า story ที่เขาดำเนินกันอยู่อ่ะมันไปเข้าหูเข้าตาพวกมึงยังไงอ่ะ
โซลินออกไปจากตรงนี้
มึงต้องมึงต้องแยกแยะก่อนว่า story
เขาบอกว่าให้คนที่อยู่
เขาอะ
หนูก็นึกว่าให้หนูอยู่ด้วย หนูไม่รู้ครับ ขอโทษ
โอเคโอเค พอแล้วไป
อะไรนะ หาดย้ายชายหนักกว่านี้ก็ยังไม่ให้เล่นเลยเรื่องแบบนี้อะ จริงไม่สมควรนะเหมือนแทรกแซงสตอรี่ รอบนี้ก็ไม่ควร
โซโซลินออกไปเลยโซลินออกไป
ได้ค่ะ
เลยสภาพจิตใจหนูไม่ไหวละไปพักฟื้นเลย
พี่เขายังรู้อะว่าแบบสภาพจิตใจหนูไม่ไหวแล้ว คือมันโดนมาแค่วันเดียวแล้วถ้ามันเป็นคนอื่นโดนบ้างหนูจะไม่อะไรเลยแต่มันคือหนูคนเดียวที่โดนเข้าใจปะ คือมันเป็นหนูคนเดียวที่โดนไงแล้วแล้วหนูแค่งงว่าทำไมมันต้องเกิดแค่กับหนูทั้งๆที่คนอื่นก็มีไม่ใช่แค่หนูคนเดียวอ่ะพี่แชทลองคิดดูว่าคนในแก๊งไม่มีใครโกเลยนะมีหนู
คือออกมาได้ปะไม่ต้องเข้าไปยุ่งแล้วได้ไหมอ่ะ
มีหนู
กันให้หมดเลยได้ไหมตรงเนี้ย
มีหนูคนเดียวเลยที่อยู่ตรงนั้น
แค่ยืนฟังเฉยๆไม่น่ามีอะไรปะเพราะว่าพี่ก๊อฟก็เตือนไปแล้วครั้งที่หนึ่งแล้วนี่
ไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มีคนที่รู้ว่าตัวเอง save ไม่ได้อ่ะออกเลย
หนูทำให้ดีที่สุดแล้วค่ะพี่หนูขอโทษครับถ้าแบบ
หนูไม่ต้องขอโทษครับหนูไม่ได้ผิดเลยครับใน story อ่ะพี่เข้าใจว่า gameplay มันคือ gameplay ครับแต่เรื่องที่พี่ก๊อฟพูดมันคือเรื่องจริงทั้งหมดว่าการเกิด story ต้องมีเหตุและมีมูลก่อนแต่สิ่งที่หนูโดนทำมันไม่ได้มีมูลไงหนูหนูไม่ต้องขอโทษอะไรเลยเว้ยแล้วเว้ยถ้าหนูไม่ผิดพี่ก็พูฟต่อให้หนูผิดพี่ก็พูฟหนูอยู่ดี
หนูเข้าใจ ครับขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรครับคือหนูอ่ะหนูอ่ะคือที่พี่ไม่อยากให้หนูอยู่อ่ะเพราะว่าพี่ไม่อยากให้สภาพจิตใจหนูมันพังไปกว่านี้แล้วเว้ย
เข้าใจครับเข้าใจ